สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ข่าวใหญ่มากครับ เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆ เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE ประเทศมหาเศรษฐีจากตะวันออกกลาง ตัดสินใจเอาเงินมาลงทุนในสปปลาว ครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับ เราพูดกันถึงโครงการหลายพันล้านบาท ตั้งแต่สร้างถนน ยกระดับเทคโนโลยีดิจิทัล ไปจนถึงระบบ เอ ไอ และ Cyber Security เลยนะ แล้วสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือ ผลกระทบมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ลาวครับ มันจะส่งแรงสั่นสะเทือนมาถึงไทย มาถึงเวียดนาม มาถึงทั้งภูมิภาคอาเซียนของเราเลย เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟังครับ ก่อนจะไปถึงเนื้อหาหลัก ผมอยากให้เห็นภาพก่อนนะครับ ว่าทำไมเรื่องนี้มันถึงสำคัญขนาดนี้ ลองนึกภาพตามนะ สปปลาวเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลเลยสักด้านเดียว ล้อมรอบด้วยจีน เวียดนาม ไทย กัมพูชา และเมียนมา นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่จะส่งสินค้าออกไปขายต่างประเทศ ต้องผ่านดินแดนเพื่อนบ้านก่อนทุกครั้ง ต้นทุนมันสูงมากครับ ธนาคารโลกเคยประเมินไว้ว่า ถ้าลาวปฏิรูปโลจิสติกส์สำเร็จ ต้นทุนขนส่งทางบกจากเวียงจันทน์ไปคุนหมิง จะลดลงได้ถึง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ โอ้โห ลองคิดดูสิครับ แค่ลดต้นทุนได้ขนาดนี้ ชีวิตเกษตรกร ชีวิตพ่อค้าแม่ค้ามันจะเปลี่ยนไปเลย แล้วพอพูดถึงถนนในลาว คนที่เคยไปลาวจะรู้ดีครับ เส้นทางหมายเลข สิบสาม เนี่ย คือเส้นเลือดหลักของประเทศเลย มันวิ่งจากเหนือจรดใต้ ผ่านเมืองสำคัญแทบทุกเมือง แต่ปัญหาคือหลายช่วงมันชำรุด ถนนแคบ รถบรรทุกหนักๆวิ่งไม่ได้ เกษตรกรขนผลผลิตไปขายก็ลำบาก ของเสียหายระหว่างทาง ต้นทุนพุ่ง พอต้นทุนพุ่ง ราคาสินค้าก็แพง คนซื้อก็เดือดร้อนตาม วนเป็นวงจรแบบนี้มานานแล้ว แต่ว่าลาวเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ตั้งแต่รถไฟลาวจีนเปิดบริการเมื่อเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย สถานการณ์เปลี่ยนไปมากเลย แค่ครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบห้า รถไฟสายนี้ขนส่งสินค้าไปแล้วเกือบ สาม ล้านตัน เพิ่มขึ้นเกือบ เก้าเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน มูลค่าการค้าผ่านรถไฟสายนี้ สิบห้า เดือนแรก ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเลยนะ ลาวเริ่มเปลี่ยนตัวเองจากประเทศที่ถูกปิดล้อมทางบก หรือที่ฝรั่งเรียกว่า landlocked กลายเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงทางบก หรือ Land Link แล้วจริง ๆ ครับ ก่อนจะไปต่อนะครับ ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าเนื้อหาแบบนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ แค่กดไลค์กดนิ้วโป้งนิดเดียวช่วยได้มากเลยครับ เอาละมาเข้าเรื่องหลักกันเลย
ทีนี้มาเข้าเรื่องหลักกันเลยนะครับ จุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ คือเมื่อวันที่ สาม ถึง สี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ที่ผ่านมานี่เอง ในงาน World Government Summit สองพันยี่สิบหก ที่ดูไบ ตัวแทนระดับสูงของลาวกับ UAE ได้ลงนามข้อตกลงร่วมกันหลายฉบับเลย ข้อเท็จจริงนะครับ กระทรวงเทคโนโลยีและการสื่อสารของลาว ร่วมลงนาม MOU กับ Kaspersky Middle East เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้ระบบ Cyber Security ปกป้องโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล ระบบการเงินออนไลน์ และธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ของลาว แล้วก็ยังมีข้อตกลงเรื่อง เอ ไอ กับ Digital Finance อีกด้วย แล้วไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียวนะครับ วันถัดมาคือวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ทั้งสองฝ่ายยังคุยกันเรื่องโลจิสติกส์ ท่าเรือบก ท่าเรือชายทะเล เส้นทางขนส่ง การค้าผ่านระบบราง และอุตสาหกรรมการผลิตสมัยใหม่อีกต่างหาก มีการลงนามเพิ่มอีก สอง ฉบับ เพื่อส่งเสริมการค้าและการลงทุนระหว่างภาคเอกชนของทั้งสองประเทศเลยครับ แหมถามว่าทำไมลาวถึงดึงดูด UAE ได้ขนาดนี้ล่ะ คำตอบง่ายมากครับ ลาวมีตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างจีนกับอาเซียนพอดีเลย พอมีรถไฟลาวจีนแล้ว มีถนนหมายเลข สิบสาม เชื่อมเหนือใต้ มีเส้นทางตะวันออกตะวันตกเชื่อมไทยกับเวียดนาม ลาวกลายเป็นเหมือนทางแยกขนาดใหญ่กลางอาเซียนเลยครับ UAE เขามองเห็นโอกาสตรงนี้ เขาไม่ได้มาแค่ช่วยเหลือนะ เขามาเพื่อลงทุนในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดจุดหนึ่งของอาเซียนเลยทีเดียว แล้วก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า กองทุนอาบูดาบีเพื่อการพัฒนา หรือ เอ ดี เอฟ ดี ก็ได้ลงนามข้อตกลงการเงินฉบับแรกกับลาวไปแล้ว มูลค่า ยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดร้อย กว่าล้านบาท เพื่อพัฒนาถนนหมายเลข สิบสาม สายใต้โดยเฉพาะ โครงการนี้มูลค่ารวมกว่า เจ็ดสิบ ล้านเหรียญ หรือเกือบ สองพันห้าร้อย ล้านบาทเลยนะครับ โดยธนาคารลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเอเชีย หรือ เอ ไอ ไอ บี ลงทุน สี่สิบ ล้านเหรียญ กองทุน เอ ดี เอฟ ดี ของ UAE ลงอีก ยี่สิบ ล้าน และรัฐบาลลาวลงเองอีก สิบสอง ล้าน โครงการนี้จะยกระดับถนนช่วง ห้าสิบ กิโลเมตร ตั้งแต่กิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบเอ็ด จากเวียงจันทร์ไปจนถึงแขวงบริคำไซ ยี่สิบ กิโลเมตรแรกจะขยายจาก สอง เลนเป็น สี่ เลน อีก สามสิบ กิโลเมตร จะซ่อมแซมใหญ่ให้ได้มาตรฐานสากล รองรับรถบรรทุกหนักได้ถึง สิบเอ็ด ตัน คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างจริง ๆ ตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบห้า และแล้วเสร็จภายในปี สองพันยี่สิบแปด ครับ ทีนี้ผมอยากชี้ให้เห็นนะครับว่า เรื่องนี้มันใหญ่กว่าแค่สร้างถนนเส้นเดียวมาก ถนนหมายเลข สิบสาม สายใต้ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาเส้นทางความยาว สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร จากอำเภอท่าพระบาท แขวงบริคำไซไปจนถึงท่าแขก แขวงคำม่วน โครงการใหญ่นี้ได้รับเงินสนับสนุนรวมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านเหรียญ จากธนาคารโลก ธนาคารลงทุนยุโรป และ เอ ไอ ไอ บี พอ UAE มาเติมเงินเข้าไปอีก มันก็เหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่มาเติมเต็มพอดีเลยครับ ตรงนี้ผมขอวิเคราะห์ต่อยอดหน่อยนะครับ เป็นมุมมองส่วนตัวของผมเลย ผมมองว่าการที่ UAE เข้ามาในลาว มันมีความหมายเชิงภูมิรัฐศาสตร์ที่ลึกซึ้งมากครับ ต้องเข้าใจก่อนว่า ตอนนี้โลกมันแบ่งเป็นขั้วมากขึ้นเรื่อยๆ จีนกับอเมริกาแข่งกันดุเดือด ลาวเองก็พึ่งพาจีนเยอะมากจากรถไฟลาวจีน จากเงินกู้ต่างๆ หนี้สาธารณะของลาวสูงถึงประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ในปี สองพันยี่สิบห้า เงินเฟ้อเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบสี่ สถานการณ์มันท้าทายมากครับ การที่ UAE เข้ามาเนี่ย มันช่วยกระจายความเสี่ยงให้ลาวได้ เหมือนเรามีไข่ แล้วเราไม่ได้ใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียว แต่แบ่งใส่หลายตะกร้า จีนก็ยังเป็นพันธมิตรสำคัญอยู่ ไทยก็ยังเป็นคู่ค้ารายใหญ่ เวียดนามก็ยังอยู่ แต่ตอนนี้มี UAE เข้ามาเพิ่มอีก มันทำให้ลาวมีอำนาจต่อรองมากขึ้น มีทางเลือกมากขึ้น และ UAE เขาก็ไม่ใช่มหาอำนาจที่จะมากดดันทางการเมืองเหมือนบางประเทศ เขามาในฐานะนักลงทุน มาในฐานะหุ้นส่วนทางธุรกิจ ซึ่งตรงนี้มันดีกับลาวมากครับ
ทีนี้สิ่งที่คนไทยอย่างเราๆต้องจับตาดูเลยนะครับ คือผลกระทบที่มีต่อประเทศไทยของเราโดยตรง ฟังดีๆนะครับ ตรงนี้สำคัญมาก ถนนหมายเลข สิบสาม ที่ UAE เอาเงินมาลงทุนเนี่ย มันเชื่อมต่อกับเส้นทางการค้าที่วิ่งลงมาถึงไทยได้โดยตรงครับ แล้วยิ่งตอนนี้กำลังมีการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจ โบเต็น เวียงจันทน์ แบงคอก ที่จะเชื่อมจีน ผ่านลาว ลงมาถึงกรุงเทพของเรา เมื่อรถไฟความเร็วสูงไทยจีนเฟสแรก กรุงเทพนครราชสีมา คาดว่าจะเปิดบริการในปี สองพันยี่สิบหก นี้ แล้วเฟสที่ สอง นครราชสีมาหนองคายก็กำลังเดินหน้า เมื่อทุกอย่างเชื่อมกันหมด ไทยจะกลายเป็นปลายทางสำคัญของเส้นทางการค้าทางบกที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สินค้าจากจีนวิ่งรถไฟลงมาผ่านลาว แวะท่าเรือบกที่เวียงจันทน์ต่อด้วยถนนหมายเลข สิบสาม ที่ UAE ช่วยยกระดับ วิ่งลงมาถึงไทย แล้วก็กระจายไปทั่วอาเซียน หรือสินค้าเกษตรจากอีสานบ้านเรา ส่งขึ้นไปผ่านลาว ขึ้นรถไฟไปจีน ขายได้ราคาดี ต้นทุนถูกลง มันเป็น win-win ครับ ลาวก็ได้ ไทยก็ได้ จีนก็ได้ เวียดนามก็ได้ ทุกคนได้ประโยชน์ร่วมกัน แล้วอีกเรื่องที่ผมอยากพูดถึงสำหรับพี่น้องคนลาวที่ฟังอยู่นะครับ ผมว่าเรื่องนี้มันน่าภูมิใจมากเลย ลาวอาจจะเป็นประเทศเล็ก แต่ตำแหน่งที่ตั้งมันสำคัญมาก ทั่วโลกเขามองเห็นศักยภาพตรงนี้ ธนาคารโลกเคยประเมินไว้ว่าถ้าลาวปฏิรูปสำเร็จ จี ดี พี ของลาวอาจเพิ่มขึ้นได้ถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในระยะยาว คนลาวกับคนไทยเราพี่น้องกัน วัฒนธรรมเราคล้ายกัน ภาษาเราเข้าใจกัน เมื่อลาวเจริญ ไทยก็เจริญไปด้วย เมื่อไทยเจริญ ลาวก็ได้ประโยชน์เหมือนกัน นี่แหละครับ คือพลังของความร่วมมือในอาเซียน เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นเลยครับว่าในโลกยุคใหม่ ข้อจำกัดทางภูมิศาสตร์ไม่ใช่ข้อจำกัดถาวรอีกต่อไปแล้ว ลาวเคยถูกมองว่าเป็นประเทศที่ถูกปิดล้อมทางบก ไม่มีทะเล ไม่มีท่าเรือ จะค้าขายทีก็ลำบาก แต่วันนี้ด้วยวิสัยทัศน์ ด้วยพันธมิตรที่หลากหลาย โดยโครงสร้างพื้นฐานที่กำลังถูกยกระดับ ลาวกำลังเปลี่ยนจุดอ่อนให้กลายเป็นจุดแข็ง เปลี่ยนความท้าทายให้กลายเป็นโอกาสทองครับ และ UAE ในฐานะพันธมิตรจากตะวันออกกำลังเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นเร็วขึ้นครับ มาสรุปกันสั้นๆเลยนะครับ หนึ่ง. ลาวกับ UAE เพิ่งลงนามข้อตกลงหลายฉบับในงาน World Government Summit สองพันยี่สิบหก ที่ดูไบ ครอบคลุมเรื่อง Cyber Security เอ ไอ Digital Finance Logistics และการผลิตสมัยใหม่ สอง. กองทุน เอ ดี เอฟ ดี ของ UAE ลงทุน ยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ในโครงการยกระดับถนนหมายเลข สิบสาม สายใต้ มูลค่ารวม เจ็ดสิบ ล้านเหรียญ โครงการนี้จะขยายถนน ห้าสิบ กิโลเมตร รองรับรถบรรทุกหนัก เชื่อมเวียงจันทน์กับภาคกลางของลาว คาดเสร็จปี สองพันยี่สิบแปด สี่. ผลกระทบต่อไทยมีมาก เพราะเส้นทางนี้เชื่อมต่อกับระเบียงเศรษฐกิจโบเต็น เวียงจันทน์ แบงคอก โดยตรง ห้า. ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ การมี UAE เป็นพันธมิตร ช่วยลาวกระจายความเสี่ยง และเพิ่มอำนาจต่อรองในเวทีระหว่างประเทศ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมเคนคนนี้ต้องขออภัย ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำนี้นะครับ ประเทศเล็กไม่ได้แปลว่าฝันเล็ก เมื่อมีวิสัยทัศน์และพันธมิตรที่ใช่ ทุกข้อจำกัดก็แค่โอกาสที่รอถูกปลดล็อก สวัสดีครับ